สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับยีนอีกแล้วนะคะ กับยีนชาแนลนะคะ หรือว่าแอดยีนนะคะ วันนี้ก็จะพามาพบกับแนวทางลาวสตาร์นะคะ มาดูลาวสตาร์วันที่ 8 กันก่อนนะคะ วันที่ 18 เนาะวันที่ 8 วันที่ 18 เดือน 2 นะคะ ปี 64 สูตร 2 ลาวสตาร์นะคะ มา 08 ตรงๆนะคะ แต่ยีนติ๊กไม่ถูกนะคะ แต่ยีนเจาะให้เข้านะคะ แค่ 10 คู่ 10 ชุดนะคะ ไปกลับเนาะ ก็ไม่ถึงกับมากไปน้อยไปนะคะ 10 คู่นะคะ 10 คู่นะคะ 10 ชุดนะคะ มาตรงๆนะคะ แต่ทุกอย่างทุกแนวก็ต้องไปกลับเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเราไม่แน่ไม่นอนเนาะว่าตัวไหนจะมา วันไหนจะมาตรงวันไหนจะมาตัวกลับเราไม่รู้เนาะก็ต้องไปกลับกันไว้ก่อนนะคะพี่น้อง แต่ที่ยีนติ๊กติ๊กนี่คือไม่โดนนะคะ แต่ถ้าเป็นยีนจริงนะยีนยกหมดนะคะ ยีนไม่เลือกนะคะ ถ้าตัวยีนเอง ถ้าเอาตัวเจาะยีนก็จะเอาทุกตัวนะคะ เอาทุกชุดนะคะ ยีนจะไม่ อันนี้เพียงแต่ติ๊ก ที่ว่าชอบจริงๆ แต่ถ้าจะให้ยีนเลือกจริงๆ ยีนก็เลือกหมดนะคะ เพราะว่าตัวเลขก็มีแค่10 ชุดนะคะ ก็ไม่ได้มากไปน้อยไปเนาะ สำหรับลาวสตาร์เนาะลาวสตาร์ก็มีแค่ ลาวสตาร์ก็ออกแค่รอบเดียวนะคะ ช่วง 3:30 เนาะ 15:30 น.เป็นต้นไปนะคะ ถ้าเป็นฮานอยก็จะออก 3 รอบเนาะ ออก 3 รอบ ลาวสตาร์ก็จะมีลาวสตาร์แค่รอบเดียวนะคะ แล้วก็อย่างอื่น ถ้าเป็นลาวอย่างอื่นก็เป็น หลายแนวทางอยู่เนาะ หลายแนวทางอยู่นะคะ มีลาวสตาร์ลาวพัฒนาลาว VIP หลายอย่างเนาะลาวคิงลาว เยอะแยะแต่อันนี้ลาวสตาร์ก็ออกรอบเดียวนะคะ ยังไงก็จะมาตามต่อนะคะ วันนี้ตามต่อสูตร 2เนาะว่าจะหมูหรือจะจ่ากันนะคะ วันนี้มารับชมรับฟังยิน ได้ทุกวันนะคะ แต่ตัวเลขก็อย่าตามทุกวันนะคะ พี่น้องจ๋า ตัวเลขทุกตัวก็อาจมีเข้าบ้างหลุดบ้างวนเวียนกันไปอยู่นี่แหละค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าตัวไหนจะมาไม่มาเนาะ ก็ เป็นเพียงคลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ หากมีเสียงข้างนอกมารบกวนก็โปรด ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ตามต่อวันที่19นะคะเดือน2ปี64นะคะ แนวทางนะคะ ลาวสตาร์จ้าลาวสตาร์ สูตร2นะคะตามสูตร2ต่อนะคะ ยีนลงให้สูตรเดียวนะคะ เม็ดเดียวก็หายากเหลือเกินนะคะ ถ้าหลุดก็คือหลุดเลยตัวเด่นจะไม่มาเลยถ้าหลุด ยากมากคำนวณแนวทางลาว ตัวเด่นยีนก็จะให้สองตัวนะคะสำหรับตัวเด่นนะคะ วันนี้ตัวเด่นจะได้ตัวไหนมา 4นะคะ4นะคะตัวหนึ่งและอีกตัวหนึ่ง สำหรับสายวิ่งสายลูดเนาะตัวเด่นนะคะ บางที่ยีนก็อาจจะเจาะให้ไม่เข้าก็ได้นะคะก็พิจารณากันดูนะคะตัวเด่นอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น1นะคะ สำหรับเด่น4ยีนก็จะเจาะให้5ชุดนะคะ5คู่เนาะ เด่น4นะคะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะเด่น4ก็จะมี40นะคะ42 43นะคะสำหรับพี่น้องท่านใดที่ชื่นชอบก็เตรียมจดใส่กระดาษหรือว่าแคปหน้าจอไว้ก็ได้นะคะ43นะคะ43แล้วก็จะเป็น47เนาะ47แล้วก็จะมี44คู่หนึ่งนะคะ สำหรับเด่นหนึ่งนะคะเด่นหนึ่งก็จะมี10นะคะ13 17นะคะ แล้วก็18อีก คู่หนึ่ง เอา11เนาะ11หรือจะเป็น14เนี่ยนะคะแคปหน้าจอไว้ได้นะคะสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะคะ สายวิ่งสายลูดนะคะยีนก็เจาะให้แค่10ชุดนะคะ10คู่นะคะ ยีนจะติ๊กตัวที่ชอบนะคะ เลขเบิ้ลก็สวยนะคะ4แคปหน้าจอไว้ได้นะคะ สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะคะท่านไหนไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านเลยนะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะสำหรับเพื่อนเก่า FC เก่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยีนด้วยนะคะ จะได้มาคำนวณตัวเลข มาฝากพี่ฝากน้องต่อเนาะ17 17นี่ก็17มาลาวพัฒนาวันก่อนเนาะเมื่อวาน ลาวสตาร์ลาวพัฒนาออกตัวเดียวกันเนาะ แต่สลับที่กันเนาะบนกับล่างเนาะลาวสตาร์ออก08ล่างแต่ลาวพัฒนาออก08บน2ตัวบนเนาะ08บน เสียดายมากเลยเมื่อวาน แต่เมื่อวานลาวสตาร์มาเต็มๆนะคะ08นะคะวันนี้ตามต่อเนาะ ค่ะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะวันนี้ก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆเฮงๆหมานๆกันทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้า